ขอเจริญพร คุณโยมถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวที่ไม่พอในเรื่องของกาม มันจะทำให้ครอบครัวแตกเป็นเสี่ยงๆไม่กี่วันนี้แล้ว จึงได้นำกล่องของขวัญอุปมา มาให้ท่านทั้งหลายเห็นร่วมกันว่าเมื่อเราแต่งงาน ความเป็นสามีเป็นภรรยา เมื่อเปิดกล่องของขวัญในคืนแรกๆในวันแรกๆแน่นอนที่สุดความหวือหวาและความตื่นเต้นกับสิ่งที่อยู่ข้างในเราย่อมรู้สึกว่ามันคือที่สุดแต่เมื่อ กล่องของขวัญนี้จะต้องเปิดทุกวันและสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือเหมือนเดิมทุกวัน ปีสองปีหลายปีหนักเข้าแน่นอนที่สุดความรู้สึกตื่นเต้น ในการที่จะเปิดกล่องของขวัญ และรู้สึก อิ่มเอมกับสิ่งที่อยู่ข้างใน มันจะค่อยๆลดลงไป ความสนุกในการเล่นความเพลิดเพลินในสิ่งที่อยู่ข้างในกล่อง มันจะมีสิ่งที่มาแทนที่นั่นก็คือคำว่าระยะเวลา ของการอยู่ร่วมกัน เราไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันนานสำหรับครอบครัว แต่ความเป็นพ่อเป็นแม่จะมาแทนที่ทันทีเมื่อมีลูก ความเป็นปู่เป็นตาย่ายายจะมาแทนที่ทันทีเมื่อมีหลาน ความเป็นสามีภรรยาไม่เกินปีสองปีถ้ามีลูกทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนจากความเป็นผัวเป็นเมียไป และแน่นอนที่สุด สิ่งที่อยู่ข้างในยิ่งนานวันยิ่งทรงคุณค่านั่นคือกาลเวลาของการบ่มเพาะความรักที่ไม่จำเป็นต้องมีกามมาเกี่ยวข้องเป็นตัวตั้งเป็นที่หนึ่ง วันนี้กล่องของขวัญกล่องนี้ขอเป็นของขวัญ ให้กับทุกๆครอบครัว ที่ไม่ได้ยินดีผูกพันในเรื่องของกามมากนัก ให้มากเท่ากับความรักที่แท้จริง ที่คำว่าครอบครัวจะพึงมี วันนี้ขอให้กล่องของขวัญกล่องนี้จงมีคุณค่าสำหรับครอบครัวสืบไปเจริญพร